สวัสดีค่ะวันนี้แอดมินจะมานําเสนอวิธีการรับคูปองส่วนลดจากทางฟิลช h o p กันนะคะขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ simkfo.com จากนั้นกดเข้าสู่ระบบใส่เลขบัตรประชาชนหมายเลขซิมปันสุขและกดเข้าสู่ระบบคลิกที่สัญ,ญลักษณ์คูปองสามารถเลื่อนไปทางด้านขวามือเพื่อทําการตรวจสอบส่วนลดได้จากนั้นกดคัดลอกและกดไปยังร้านค้าระบบจะแสดงหน้าฟิลช็อปให้ทําการกดเลือกซื้อได้เลยค่ะ เลือกสินค้าที่ต้องการจากนั้นเพิ่มไปยังตะกา้ากดสัญลักษณ์ตะก้าด้านบนมุมขวามืออีกครั้งจากนั้นกดดูตะกา้ากรอกรายละเอียดการจัดส่งให้เรียบร้อยจากนั้นเลื่อนลงด้านล่างทําการวางส่วนลดลงไปในช่องจากนั้นกดนําไปใช้ระบบจะทําการคํานวณส่วนลดให้เมื่อทําการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้ทําการกดชําระเงินระบบจะแสดง QR code ให้ทําการแคปภาพหน้าจอและสะแกนจายที่แอปธนาคารได้เลยค่ะ